สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้นะฮะเราก็จะมาปลูก ตัวนี้เลยฮะท่านผู้ชม ให้ทายก่อนว่าเป็นเมล็ดของอะไรนะฮะ หลายคนก็เห็นกันก็ทายบ่อยนะครับผมเมล็ดอะไรครับท่านผู้ชม โอเคฮะถูกต้องแล้วครับผมนี่ก็คือเมล็ดของต้นสังกรณีนะฮะวันนี้เราก็จะมาเพาะปลูกด้วยลงกระถางนะท่านผู้ชม ปลูกไปทั้งแบบนี้เลยง่ายๆนะวันนี้เราปลูกสามต้นนะคุณผู้ชมเนี่ยเม็ดเขาจะเป็นอย่างนี้ นี่ไง นี่คือเมล็ดของเขานะคุณผู้ชม เขาจะซ่อนอยู่ตามดอกของเขาอย่างนี้ ข้างใน เห็นไหม นี่ นี่เลยเม็ดเขา โอเค ปลูกง่ายๆครับผมเกิดง่ายแน่นอน โอเค ตัวนี้ก็คือเครือเขาหลงนะคุณผู้ชมนี่ ก็ลองดูเผื่อเขาเกิดให้นะ นี่ฮะหัวใหญ่พอ พอสมควรนะครับผมเป็นหัวที่อายุหลายปีนะฮะท่านผู้ชม นำมาจากที่บ้านเนาะเราก็จะมาปลูกด้วย นี่ฮะ ดินที่ผมใช้เป็นดินป่าโคกนะคุณผู้ชมเอามาจากบ้านนอกต่างจังหวัดนั่นเอง นี่เลย ใส่ลงไปเลยฮะ โอ้โหหัวใหญ่จังเลย ใส่ยากนิดนึง อืม ก็ปลูกง่ายฮะท่านผู้ชม ฝังไปเลย ปลูกอยู่สามต้นนะคุณผู้ชมสามชนิดเนาะ ก็มีต้นเครือเขาหลงสังกรณีแล้วก็ นี่ฮะ หญ้ารีแพนะครับผม ไม่ว่าจะเกิดหรือเปล่าเหี่ยวแล้วต้องดูดู แต่ว่าเป็นต้นที่ปลูกง่ายนะครับท่านผู้ชมเกิดง่ายเนาะ โตไวด้วยนะครับผมโอเค โอเค โอเคฮะท่านผู้ชมนี่ ก็จะประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูผลงานกันอีกรอบหนึ่ง